สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคน
เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
เนาะ
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้าพี่น้อง
โดยเฉพาะ สาวอ้นเนาะสาวอ้นน้อยสาวอ้นใหญ่ทั้งสาวนุกบ่าวแฟนเด้อสาวน้องพระแซบเนาะแล้วก็ทั้งครอบครัวน้องนัทพ่อวัน
นัดพอวัน
หวาน จีเค
เนาะ
แม่น้อย
แม่น้อยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกซองเนาะ ที่
เข้ามาติดตาม
ติดตามเนาะที่ทางสนับสนุนมื้อนี้สิมาเฮ็ดอันน่ะ
ข้าวหวานมาโบก
หวานมักโบกพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดหวานหวานมักโบกแบบง่ายๆเนาะ แบบ
ใช้เพียงเขาจักอย่าง
มีแต่เท่านี้แหละเนาะ
เสื้อเข้าพร้อม
ข้าว ข้าวจะน้อย
ข้าวเหนียวงานนี้
เข้าแทนเป็นข้าวสังคู่ก็ได้ได้อจ้าพี่น้อง
อืมก็ได้ก็ใส่ข้าวสักครู่ก็ได้ มันสิหอมหน่อยเห็นหวานมักโบกมันสิหอมหอมมักโบกนี่เนาะมักโบกมันหอมอยู่เลย
กิน
หอมบ่น้อย
เฮ็ดคือแกงนี่แหละเฮ็ดคือแกงเส้นหน่อไม้นี่แหละ
แต่มันเป็นข้าวหวานพี่น้อง
แต่เฮ็ดเป็นข้าวหวาน
น้ำตาล
ไม่เออ
มาเบิ่งพี่น้อง
กินข้าวแกง
ลองกินเบิ่ง
มื้อนี้ก็ลงโคสาร
เฮ็ดหวานสู้เด็กๆเพิ่นกิน
สามคนพี่น้อง
ลอง
เพิ่มยังไงครับไป
แต่ก็มีแต่นางน้อยก็อีโพอ่ะ
มาบ้างนะ อันน่ะ ไอ คือว่าแล้วเนาะพอเป็นคนไปแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ ไปหลายบ้านเห็นหลายแนวว่าซั่นซะ เห็นเขาเฮ็ดสู่กินแล้วก็
อืม มันยังดี
แซ่บเลย
ก็เลยเอามา
แซ่บเลย
เฮ็ดสู่ลูกกินเนาะ ก็ลูกก็บ่เคยกินดอกนี่ก็ได้ลูกเมย์บ่เคยกินดอก
หวาน
เนาะ
หวาน
ก็ลองลอง เฮ็ดสู่เพิ่นกินลองเบิ่งเนาะแต่พอกินแซ่บๆแล้วมันหอมๆได้หมกนี่
หวาน
ว่าแล้ว อาหารนั้นแต่ละบ่อนแต่ละ ท้องถิ่นมันก็ บ่คือกันเนาะ
ต่างกัน
การปรุงแต่งก็บ่คือกัน ว่าซะ ต่างกัน
นั่นก็เป็น
ขม น้องแอนก็เป็นหลานนะจ๊ะ เป็นหลานยาอะไรเดี๋ยวนี้นะอีโพเลยไม่เป็นอะไรอะหลานยานอนนะ
ตามปานน้อง ใจจำใจ
เขาปาดเป็นต้นน้อยๆนี่พี่น้อง
แม่นแหละเท่านี้แหละโอเคเลย
พอดีเขาปะ
ก็อันนี้
กะทิแล้วก็น้ำตาล
กะทิมะพร้าวนี้เนาะแล้วก็กับน้ำตาลนี้
น้ำตาลแล้วก็ข้าวคันมีเอาข้าวก็เอาข้าวสมคู่ก็ได้เด้อพี่น้อง
เนาะ
กินแบบอาหารพื้นบ้านของเฮานั่นแหละเพราะว่ากินแบบบ้านนอกเนาะพี่น้องเฮาไม่ได้เอาข้าวสมคู่เอาข้าว เอา เฮาก็สีต้ม
นี่เอาข้าวมาใส่หน่อยน้องเนาะต้มข้าวนะข้าวมัน มันสุกแล้วก็ น้ำตาลใส่กะทิใส่แล้วก็
มาโบบเธอ
ใส่บูบใส่เนาะ แล้วก็ กินรสน้องเลย ง่ายๆ เนาะบ่จะ บางคนถ้ากินมักอึมากยังมันก็แซ่บไปคนละอย่างเนาะ อันหวานมักอึก็แซ่บไปนึงมันสิมันมัน เนาะหวานนั่นบักโบบนี่มันก็หอมๆบักโบบนี้ บางเด้อคันพาอยากเฮ็ดกันลองๆเฮ็ดบางเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วจ้าพี่น้องเฮากันมาใส่มาโบบใส่มาโบบลงไปเลยจ้า คันเป็นข้าวสังคู่กัน ต้มข้าวสังคู่ให้สุกก่อนเด้อจ้าจึงใส่มาโบบจ้าพี่น้องหม้อฟดแล้วก็เฮามาใส่น้ำกะน้ำตาลกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวสุกมักโบบสุกก็ใส่น้ำตาลเลยจ้าพี่น้อง ใส่หลายหวานหลายใส่น้อยหวานน้อยจ้า หวานมักโบบนี้แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยู่บ้านนอกหรือว่ามี อันบ้านอยู่ใกล้นอกเนาะมีข้าวในโตเมืองก็เฮาสามารถเอ็ดได้เด้อจ้าพี่น้องข้าวนี้นอกจากเฮามาเอ็ดหวานแล้วเฮาก็ยังไปนึ่งกินได้เด้อจ้า ใส่กะทิลงไปเลยจ้า ตามขั้นกะตามตอนเด้อจ้าพี่น้อง ใส่เบิดเลยปองหนึ่ง ใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายพี่น้อง ล่นเข้าไป อืมหอม อืม แซ่บ
ดูว่า
ไปเฮาไปตักสะโถยกันเลยพี่น้อง อ่าพี่น้องชิมชิมชิมโพชิม
พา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 
เสิร์ฟน้ำแข็งแห้งแซ่บพี่น้อง หน้าตามันออกมา
มันเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่หน้าตามากันนี่นี่นะนี่เนาะ
หน้าตาแบบแซ่บๆพี่น้อง
เอาคันได้กับข้าวคันได้ข้าวไหม้เนาะ ใส่คือสิคักอันนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวอันนี้ธรรมดานี่เนาะ มันก็สิเป็น หอมหอมพี่น้องเลยหอมหอมหอมโบบนี่แหละเนาะ
แล้วก็หอมกะทิพร้อม อืม
อืม
โอ้ยมัวแต่กินพี่
สบายดีพี่
สบายดีพี่
น้อง
น้อง
น้องมามาวันนี้
มาสุขุทุกคนเดิมพี่น้อง
แล้วเรียบร้อยได้วันนี้มากินน้องกันมาพี่น้องมา
สบายดี พี่น้อง
แซ่บเกินไปพี่น้องชิมสักสามสี่คำ
มา กินนานา วานบุกน้องกันพี่น้องเลยนี่ละ
สบายดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้า
มันสิ อืม มันหวานนะครับ มัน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 นานากะทิฮัน
มันมันนัวนัว
แล้วก็หอมหอมบวบนี่น้องโอเคเลย
หลายอย่างผสมเดียวก็เป็นแซ่บ
อืม ใครอยากเฮ็ดก็ลองลองเฮ็ดลองเลยพี่น้องเด้อหวานบวบ
แม่ไม่กินบ่
อืม มันสิหอมบวบ อืม
พี่บอกไปหลายบ้านหลายเมืองเนาะพี่น้อง
อืม
ในสูตรอันนี้มา
ฮ้อน
ให้ลูกกระเป๋าก่อนลูกกระเป๋าก่อน
แนวสูตรต้มไก่ขี้ขานั่นแหละเนาะพี่น้อง
เอาก่อน
แซ่บเลย
อืม อืม
<laughs> น้ำลายออกน้ำลาย
อืม
กินแทนมันเกาเทงได้เลยนี่มันมีข้าวนำ
อืม
แต่มันหวานนะ
อืมขอป้าก่อน
นั่งเฝ้าบ่ได้เลยพี่น้องเข่ามาก่อนจัก
อืมอืม
มากินนับกันเลยพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กิน ใครจะเคยเห็นเนาะ
อืม
อ่า เอา อืม
อืม
เคยกินแต่
ร้อน
หวานหมากอื้อ
อืม
มันมาซาลี
แล้วก็ หวานหมากสาลี่
อืม
เนาะบ่ทันยังบ่ทันได้เคยกิน
หวานเพิกหวานมัน
อ่า
หวานหัวมันแก้วมันต้น
หวานเพิกหวานมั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 นไปทางนั้นมันหวานมันมัน อันนี้มันสีหอมมันอ่องหอมมักโทมักโบกนี้
เอาไปให้ยาแล้วเอ้ยมุก
ครับ
แซ่บ
อืม ใส่กะทิก็ครับก็ใช่นะ ข้าวสักครู่ก็ครับเนาะ อืม
อร่อยมาก
อร่อยแฮงบ่ลูก
โอ้
อืม ลูกไปล้างไว้วะ ตก ล้างเงินนะลูกไปล้างมาลูกไป
อ่า
อืม อืม
อ้าวเสียง
อืมแซ่บ
โอเค
โอเค
พูดบ่ อืม
บ่มีหยังมาเล่าให้ฟังเองเลย
อืม
แม่เพิ่นมาว่าเขาฟังบ่
มิมี่
ไอ้บ้าเรื่องเผื่อ มันก็คือคุณแม่มันนะครับ
มือนาก่อนพี่น้อง
ฮะ
อืม
มื้อหน้าก่อน อืม
อื ม
มาแล้ว ชงเป๊ะ
ใจลูก
อืม
ยาวไว้ลูก
อืม อืม เอ๊ะ
อืม
อืม
โอ้ปลาดินตอนอีโพดโชมหนัง
อืม แบบ
อืม
อ่ะ
อืม
น้องมุกกินดีลูก
อืม คนตั้งมุง
อืมอืมอืม
มึงก็เอาน้ำอยู่
มุงกระตุก
อืมอืมอืม
ดังกระเม็บ
อืมอืมอืม
<laughs>
อืมก็สางเนาะ
ข่าวกับข่าวครับผม
เอาค่ะ
โอ้โหคือสั
หมู่บ้าน
โอ้คือลิงนี่
อืม
หูน้องมุกอยู่
คือบ่เอาจอกลูก
ว่า
อืม
หูน้องมุกยิบเอายิบเอา
มึงไปหาจอกเถอะ
เบิ่งอะ
ยอม
อืมอืม อืม คุณโบแตะไปแล้ว
อืมแม่นแท้ไหม
คือบ่ใส่จอกลูกเอ้ย
เอ้ยหรือว่าจอกมา
อืม
อืม อืม
อืม
สุดดีๆเลย เออกินแน่
อืม เป็นว่า
บางแน่ไก่ฮะ
รถก่อนมึง
อืม
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ใหญ่สาวภูไทเนี่ยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
ฝากนะพี่น้องเด้อฝากช่องลูกสาวเด้อขอบคุณขอบใจหลาย
ค่ะ
มาละอีร้อยอีหอยบ้ง
ทั้ง เอฟ ซี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาจาก หลายๆช่องเนาะโดยเฉพาะทางช่อง อานาสาวโอนน้อยสาวโอนใหญ่ เนาะสาว
นก
นกบ่าวแฟนสาวน้องพาแซ่บทั้งไอ้น้องทั้งแขนแขนพาแซ่บบ่าวแฟนนะครับแล้วก็ทั้ง
เบาแพน
ครอบครัวน้องนัดพอวันเนาะ
พ่อน้องนัดพ่อวันแม่น้อย
แม่น้อยเนาะแล้วก็ทั้ง ขบเบาพุงเป็นอย่างนั้นเนาะ ที่อานา ให้กำลังใจ น้องนางใหญ่สาวผู้ไทยเนาะขอมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปนี้นางน้อยก็ขอลาก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องนางใหญ่สาวผู้ไทยให้นางน้อยกับไอ้นางใหญ่และกับอีโพได้ซื่นใจในจากบ้านเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
อ่ะ เอาขอลาด้วยนะมุก
บาย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนางงามสาวผู้ไทยในเด้อ
โอ้ยบอกกันยังมีแจ้ง บาย